เรียกรถแท็กซี่จุดหนึ่ง ส่วนใหญ่ก็เป็นที่200 ปี นะบนเขา200 ปี นะครับ แล้วก็มีที่หน้าโรงพยาบาลประชาธิปัตย์ด้วย เรียกรถแท็กซี่มาถึงที่เปลี่ยวที่ เอาเงินไปเอาคนขับรถแท็กซี่ทิ้งไว้ข้างทางนี่คือพฤติการแล้วเอารถไปทิ้งไปจอดทิ้งไว้อีกทีหนึ่ง
การใช้อะไรจี้มีดเหรอครับ
ใช้มีดพก
การหยิบมีดดู
การหยิบมีดดูหน่อยครับ
พี่อ้วนไปไหนเนี่ย
ก็อยู่ข้างหลังเนี่ยไม่มาเดี๋ยวเขาว่าเอาโทรหาคุณเนี่ย
ทำไมแค่เอาเงินแล้วบอกว่า เอาจะเงินเดียวรถก็ไปจอดไว้
หาเงินเลี้ยงลูกได้ลูกกี่เดือนแล้ว
3 ขวบ
3 ขวบครึ่ง
แต่ว่า ไม่ที่จะทำแล้วก็จะรอเงินแฟนออก
แฟนทำงานป่ะ
ก็ไม่ได้ทำตอนแรกไม่ได้ทำทำแต่ที่
ไอ้นี่กล้อง
ตีเขานะอย่าไปตีเขานะ
เลย
อย่าไปตีเขานะ
เดี๋ยวเราทำท่าใหม่ทีน้องทำท่าใหม่ที
ได้ทีได้ทีเนี่ย จริงๆแล้วจริงๆแล้วมันคืออย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้เลยใช่ไหมเนี่ยจริงๆแล้วมันแน่อย่างนี้เลยเนี่ย
หลังไอ้ องค์พระ มันเดินออกจากซอยนั้น มาบอกลงไปคลองสามไม่ไป เพราะตอนนั้นเที่ยงคืน
เพิ่งเที่ยงคืนเอง
ครับ พอเข้าคลองสามปุ๊บ มันแสดงเป็น
คนร้าย
เลย
แล้วเขาทำไงเขาชัก
มันล็อกคอเอาอะไรจี้ตรงนี้ปุ๊บผมเลยบอก เอาหนูจะเอาเงินลุงเหรอ เออเอาไปเลยลุง แอนให้มันพอควักอะไรเงินปุ๊บมันไล่ผมลงจากรถ
รถไปด้วย
เอารถไปจะหนีไง มันไม่ให้จับอะไรเลยผมเลยคว้าโทรศัพท์ได้
คนในหมู่บ้านกูบอกว่าเนี่ย